สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ปัญหาปัญหาหนึ่ง นั่นก็คือ เหม็นเหมือนคล้ายๆกลิ่นเหม็นๆนะครับ คล้ายๆหนูตายนะครับในระบบแอร์ ในรถ มิตซูบิชิ มิราจ ตอนนี้ผมก็ถอดไส้กรองแอร์มาดูนะฮะ ปรากฏว่า พอดีผมเปลี่ยนไส้กรองใหม่ไปแล้ว นี่ครับ พอดีเมื่อเช้าขับรถไปแล้วปรากฏว่า มันเหม็นกลิ่นตุๆในระบบแอร์นะครับ มาดูแล้วมันจะมีเศษนะครับ เศษขี้หนูนั่นเอง เอฟ ซี เห็นไหมครับคราบเหลืองๆนั่นก็คือ เป็นคราบของฉี่หนูเองครับเหม็นมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะล้างกรองแอร์กัน ผมมาส่องๆนะครับนี่ครับ ช่องที่อากาศเข้า ระบบแอร์ก็น่าจะอยู่หลังพลาสติกสีดำนี่แหละ เราทำการล้างย้อนนะครับ ก็คือฉีดน้ำจาก ด้านที่สะอาด ออกไปให้ด้านสกปรก พุ่งออกเราจะไม่ฉีดน้ำพุ่งดันสิ่งสกปรกให้มันติดไส้กรองนะครับล้างด้วยน้ำเปล่านี่แหละ เปลี่ยนกรองแอร์ก็ดีนะครับ มันจะทำให้แอร์ได้เย็นขึ้นโอ้โหแต่เหม็นจริง กรองแอร์นี้ผมก็เปลี่ยนมาใหม่ๆเลยยังไม่ดำเท่าไหร่เหม็นเลย ล้างเสร็จก็เอาไส้กรองแอร์มาตากแดดนะครับ ร้อนๆเนี่ยนะรอให้แห้งสนิทก่อนนะครับ เป่าลมแล้วก็มันก็ยังไม่แห้งนะครับ ยังหนักๆอยู่ หลังจากที่ผมได้ชมคลิปของช่องชะโงกทัวร์ออนไลน์นะครับ อี พี หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่ <coughs> ปรากฏว่ามันจะมีช่องตรงนี้นะครับ ช่องระบายอ่าช่องให้อากาศเข้าไป ทีเนี้ยหนูมันสามารถเข้าไปในรถได้ โดยเข้าช่องเนี้ยทีเนี้ยผมก็เลยทำตรงนี้ครับอุดไว้ปิดช่องนี้ไว้ก็คือมันเป็นช่องอากาศสำหรับ ให้อากาศภายนอกเข้าไปในรถยนต์ ปุ่มนี้ครับ ถ้าเราเปิดปิดไว้ตรงนี้นะครับ ช่องตรงเมื่อกี้จะปิดแต่ถ้าเปิดปั๊บนะครับ ช่องตรงเมื่อกี้จะเปิดทำให้อากาศจากภายนอกสามารถเข้ามาในรถยนต์ได้นั่นเอง แต่เนื่องจากว่าทางช่องนะครับได้ทำการปิด โดยวิธีของเขานะแต่ของผมนะครับใช้แผ่นอะคริลิก ใสๆเงี้ยมาเจาะพอมีรูนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ cable tie นะครับเนี่ยสังเกตว่าตรงขอบช่องแอร์เนี่ย มันจะมีพลาสติกดำนะครับยื่นมาอยู่เห็นไหมครับ มันไม่ได้เรียบนะครับ เนี่ย ผมก็ใช้เจาะนะครับเจาะเจาะเจาะแล้วก็ใช้ cable tie รัดโอเคเลยแน่นเลย แก้ปัญหา ช่องแอร์ก็จะ หนูก็จะไม่สามารถเข้าไปในช่องนี้ได้แล้วล่ะผมว่า ส่วนวิธีการถอดนะครับชุดนี้ก็คือดูตาม คลิปที่ผมแนะนำไปเลยนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ เอาทีนี้ผมก็จะประกอบแล้วครับ ไอ เอฟ ซี ครับ ผมลองถอดไอ้ตรงเนี้ยก้นตรงเนี้ย มันจะมีน็อตเบอร์แปดแบบนี้นะครับ สามตัวยึดอยู่ถอดออกมันจะเป็นมอเตอร์ นะปรากฏว่ากลิ่นฉี่หนูในนี้แรงมาก นะ ผมต้องล้างเช็ดทำความสะอาดข้างในนี้ให้ให้สะอาดให้หมดกลิ่น นะครับ สาเหตุก็คือ หนูน่าจะฉี่ลงมาตรงนี้นะครับ ผ่านไส้กรองแอร์แล้วก็ตกลงมา ไส้กรองแอร์ผมก็ โอ้ย ล้าง ล้างทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะเช็ดหมด ตรงเนี้ยไอ้กระป๋องเนี่ย โอ้เหม็นมากเลย เอฟ ซี ผมต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดี ให้มันไม่มีกลิ่นอะ ตรงนี้คือส่วนที่ถอดออกมานะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเนี่ยเหม็นมากเลยตรงนี้ เหม็นจริงๆต้องล้างไอ้ เช็ดให้แห้งพ่นน้ำหอมให้หอมๆเลย เดี๋ยวจะใช้น้ำยาเซียงกงครับล้าง เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นฝุ่นนะ เป็นคราบ โอเค สะอาดแล้วครับ เดี๋ยวไปประกอบกันครับ โอเคครับ เอฟ ซี ประกอบเนี่ยมอเตอร์ตรงเนี้ย ตัวพัดใบพัดตรงเนี้ย นะครับประกอบเรียบร้อยแล้วลอง test ลอง test แล้วนะครับยังมีกลิ่นเหม็นอยู่ นะ มอเตอร์นี้ ใบพัดตรงนี้ล้างกลิ่นออกแล้วสงสัยยังเหลือกลิ่นตกค้างอยู่ต้องเช็คอีกที ก็จะลองถอดตัวนี้ดูนะครับ เปิดมาแล้วก็มีแค่นี้แหละครับตัวนี้ไม่มีอะไรเลย นี่ครับ กลิ่นก็ยังเหม็นอยู่ครับ สงสัยคงจะได้ใช้สเปรย์ล้างแอร์แล้วล่ะ อ่า เอฟ ซี ครับหลังจากที่หนูเข้ารถนะครับ ปิดช่องแอร์ระบายไอ อากาศของแอร์ปรากฏว่านะครับจอดไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืน หนูยังเข้าได้อีกครับก็เลยสงสัยนะครับว่ามันเข้าทางไหนผมก็หาอยู่ตั้งนานนะครับเริ่มเห็นเขาแล้วครับเขาลางอะ นี่ครับพอดีแกะตรงนี้ออกครับเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับเป็นเม็ดขี้เลยครับแล้วก็มีเยี่ยวหนูด้วยนะตอนนี้กลิ่นแรงมากเดี๋ยวผมจะรื้อตรงนี้ออกเลยนะ เป็นไอตัวครอบเบรกมือนะครับเดี๋ยวจะรื้อออกเลย โอ้กลิ่นฉุนมากเลย เอฟ ซี อ้าวก็รื้อตรงนี้ออกนะครับ เห็นไหมครับคราบเหลืองๆครับเป็นคราบของฉี่หนูนั่นเอง มีเม็ดด้วย นี่นะเหลืองๆวงๆเยี่ยวสดๆเลยนะครับยังไม่แห้งเลย โอ้ยเนาะ ต้องตามเช็ดอีก พอดีหลังรถมิราจนะครับ มันจะมีช่องระบายตรงเนี้ย ไม่แน่ใจว่าหนูจะเข้าได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะอุดรูนี้ไว้เลย นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีรูไหนที่มีช่องให้ เป็นช่องว่าง ระหว่างข้างนอกกับห้องโดยสารนะครับเราจะอุดไว้ก่อนอุดรูนี้แหละ โอเคครับ ก็โอเคครับ เอฟ ซี ได้ใช้แผ่นอะคริลิกเก่านะครับตัดให้เป็นรูปทรงประมาณนี้แล้วผมก็ใช้สกรูประมาณครึ่งนิ้วนะครับหัวแหลม ยึดติดกับตัวนั้นเลยห้ามเปิดเลยทีนี้เอามาดูกันว่ามันจะกันหนูได้หรือเปล่า โอเคครับ เอฟ ซี หลังจากที่เราจอดรถไว้หนึ่งคืนนะครับสำรวจตามพรมตามพื้นนะครับปรากฏว่าไม่มีขี้หนูแล้วนะครับก้อนขี้หนูเล็กๆหายไปหมดแล้ว นะมันก็ไม่ได้หายไปหมดหรอกครับก็คือมันเข้ามาไม่ได้แล้วฉี่ก็ไม่มีแล้ว โอเคครับสำรวจทั้งรถเลย ดู เอฟ ซี ดู ข้างหลังส่วนที่เราอุดไว้เราก็ เช็ดให้สะอาดก่อนจอดนะครับจากนั้นเราก็มาดูก็สะอาดดีนะครับเหมือนเดิมไม่มีก้อนขี้หนูนะครับเป็นเม็ดๆไม่มีแล้ว โอเคช่องนี้น่าจะเป็นช่องสุดท้ายจริงๆ โอเคครับ เอฟ ซี หลังจากที่ รอมานานนะครับ ข้างในระบบแอร์ยังมีกลิ่นฉี่หนูอยู่นะครับเราก็ต้องใช้สเปรย์ในการไล่ดูนะครับ ทำความสะอาดช่อง อากาศแอร์ซะหน่อยนะ มาแล้วครับ มันจะเป็นโฟมนะครับ นะครับค่อยๆดันออกมาเห็นไหมครับ ค่อยๆฉีดนะครับ อย่าให้มันล้นออกมานะ ประมาณนี้ครับ หลังจากที่ผมใช้สเปรย์ดับกลิ่นในระบบแอร์รถยนต์นะครับ ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้ซะนานเลย ผมก็มาสตาร์ทนะครับ โอ้กลิ่นฉี่หายไปแล้วครับ เยี่ยมเลย ของเวลาผมฉีดนะครับ ผมก็จะฉีดเข้าช่องนี้นะครับ ให้โฟมมันดันมาเต็ม เข้าช่องนี้ ฉีดช่องนี้ แล้วก็ฉีดช่องนี้ ไม่พอนะครับ ผมมาฉีดตรงข้างล่างด้วยนะครับ โอ้มืดเลย ผมมาฉีดใส่ตัวตัวตัวนี้ด้วยนะครับ ฉีดเข้าไปเลย เอาไส้กรองแอร์ออกแล้วก็ฉีดอัดเข้าไป โอ้มันมืดนะ เอฟ ซี อ่ะโอเคครับ ผมซูมเยอะไปหน่อยมันก็เลยมืด ผมก็เปิดตรงนี้ ใช้ไขควงหัวแฉกเปิดตรงนี้ออกแล้วก็ฉีดอัดเข้าไปตรงนี้อีก อัดเข้าไปตรงนี้อีกนะครับ อัดแบบเต็มระบบเลย ปล่อยไว้ค่อนข้างนานนะครับ พอดีดูในจาก YouTube ก็จะมีสเปรย์ทำความสะอาดแอร์ ดับกลิ่น ดับ อ่าแอร์เหม็นๆเนี่ย เออใช้ได้เลย เอฟ ซี ลองไปหาดูนะครับ กระป๋องละแปดสิบกว่าบาทนะฮะ ยังไม่รวมส่งนะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการป้องกัน หนูเข้ารถมิราจนะครับ และก็ดับกลิ่นฉี่หนูในระบบแอร์มิราจนะครับ ผมขอขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ในการชมคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับไปแล้ว สวัสดีครับ